ขออภัยในความเล็บดำ จ๊ะเอ๋ บอมลงไป ดำลงไป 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 อ้าว ไม่ดำด้วย ดำลงไป ว้าว เก่งปะล่ะ สั่งควายดำน้ำได้ด้วย ว้าว สุดยอด ดำน้ำโชว์หน่อยสิ เร็ว ดำน้ำโชว์หน่อยลูก ป้อง ดำน้ำโชว์หน่อยเร็ว ดำน้ำโชว์หน่อย ป้อง ดำน้ำโชว์หน่อยลูก ดำน้ำลงไป ดำลงไป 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 ดำน้ำโชว์ดิ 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 เนี่ย โชว์ FC หน่อยสิเราอะ ดำน้ำเลย ดำลงไปเลย ดำลงไปเลย ดำน้ำดิ ดำน้ำลงไป ดำลงไป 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 แจ๋ว สั่งได้ด้วยอ่ะ ว้าว ตูดโผล่ <laughs> ดำไม่มิดดิ ดำแล้วตูดโผล่ หุย ดำลงไป ดำลงไป นี่กำลังกินน้ำอยู่นะคะ กำลังกินน้ำอยู่ ว้าว มีคาถาวิเศษสั่งควายได้ครับ สั่งให้ควายดำน้ำครับ โอ้โห ตูดโผล่ลูก ตูดโผล่ เอาตูดเก็บไป โอ้โห ตูดไม่ไหวแล้ว ตูดโผล่ ว้าว โผล่มาทั้งตัวเลย ดำลงไป ดำลงไป เนอะ เป็นไงล่ะ มีคาถาวิเศษสั่งควายให้ดำน้ำ คิดดู ควายก็ดำไปด้วยนะ โอ้โห ตูดโผล่ หัวโผล่ด้วย จ๊ะเอ๋ ไปไหน ไปไหน เอ๊ะ มา ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว เร็ว ขอมือหน่อย เอาหัวมา หัวมา ลูก ป้อง เอาหัวมา หัวมา มา มาสิ มาสิ มา เอาหัวมา ขอหัวหน่อย ค่ะ ขอคางหน่อย เร็ว ขอคางหน่อย ขอคางหน่อยเร็ว ขอคางหน่อยค่ะ ขอคางหน่อยค่ะ มาค่ะ ขอคางหน่อย เร็ว เร็ว ขอคางหน่อย ขอคางหน่อยเร็ว คนเก่ง พี่ป้อง เห็นไหม กำลังกินน้ำอยู่ นี่ เครื่องสูบน้ำพลังเทอร์โบ สี่สูบ 600 กว่าโลอะนะ ว้า